โอ้ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้เราพบกันที่ช่อง AEY Auto Import กันอีกแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้เรามีดีๆ มาฝากทุกท่านนะคะสำหรับรถคันนี้เป็นเจ้าม้าป่าหนุ่มขุมพลัง 5.0 GT ที่ได้เกิดอุบัติเหตุนะคะ แล้วก็ส่งมาซ่อมกับทางเรานะคะ วันนี้เอจะมีอะไรมาเล่าให้ฟังด้วยนะคะ มาแนะนำทั้งการเคลมประกันนะคะ ทั้งในเรื่องของการซ่อมงานว่า AEY Body and Paint ของเราเนี่ยมีการซ่อมงานกันอย่างละเอียดละออกันอย่างไรนะคะ และมีข้อดีๆในเรื่องของการที่จะมาอธิบายเรื่องการเคลมซากรถด้วยนะคะ ทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นนะคะ อยากจะให้ทุกท่านนะ ลองชมความเสียหายของรถคันนี้กันก่อน แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าอะไรให้ฟังเล่ายาวด้วยอาชมค่ะรอบคันนะคะ ค่ะเห็นกันแล้วไหมคะว่ารถเนี่ยสภาพความเสียหายค่อนข้างสูงเลยนะคะก็ในเรื่องของอุบัติเหตุต้องบอกก่อนนะคะว่ามันเป็นอะไรที่หลายๆคนเนี่ยไม่คาดคิดกันอยู่แล้วใครที่ทำประกันภัยไว้นะคะถือว่าสุดคุ้มนะคะหลายคนมากนะคะจากที่เอกขายรถเองเนี่ยก็ต้องพูดเลยค่ะว่ามีสักประมาณสัก 20% นะคะที่บอกว่าไม่ทำประกันภัยหรอกไม่ทำชั้น1หรอกทำแค่ชั้น2ชั้น3ก็พอเพราะว่าขับรถดีไม่มีอุบัติเหตุแต่อุบัติเหตุเป็นอะไรที่หลายๆคนเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะคะถ้าเกิดมันบางทีเราขับรถดีเขามาชนเราบ้างนะคะบางทีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแม้กระทั่งสภาพภูมิอากาศบนท้องถนนซึ่งช่วงนี้ฝนตกหนักนะคะโอกาสเกิดอุบัติเหตุก็มีสูงด้วยนะคะทำประกันภัยไว้นะคะรับรองได้ว่าท่านจะไม่ผิดหวังสำหรับตัวนี้นะคะรถคันนี้ ตอนแรกเลยเนี่ยลูกค้าเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยอยากจะ ทำเหมือนกับขายซากอ่ะทีนี้พอการขายซากหลายคนคงจะทราบนะคะในเรื่องของการขายซากและหลายคนก็อาจจะยังไม่ทราบนะคะในเรื่องของการเคลมประกันภัยรถคันนี้เป็นตัว 5.0 GT นะคะทุนประกันจะอยู่ที่3 ล้าน 3นะทุนประกัน3 ล้าน 3การที่จะคืนซากได้นั่นคือความเสียหายของรถยนต์นะคะจะต้องเกิน 70% ของทุนประกัน 70% ของทุนประกันนะก็ตัวนี้นะคะตอนนี้ก็คือเจ้าหน้าที่ของเราได้ประเมินความเสียหายทั้งหมดแล้วนะคะประเมินความเสียหายทั้งหมดก็ค่าซ่อมอยู่ประมาณ 1.3 ล้านถึง 1.4 ล้าน ซึ่ง 1.3 ล้านถึง 1.4 ล้านเนี่ยมันตกเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะจากทุนประกันนะคะ3 ล้าน 3เนี่ยนะคะมันจะตกอยู่ประมาณสัก40 กว่าเปอร์เซ็นต์เล็กๆนะคะเพราะฉะนั้นมันจะไม่ถึง 70% ของทุนประกันก็ทางประกันก็เลยไม่ได้อนุมัติในเรื่องของการขายซากนะคะก็เลยทำอนุมัติในเรื่องของการซ่อมและเรื่องของการซ่อมไว้ใจเรา AEY Body and Paint เพราะเราใช้อะไหล่ 100% และตรวจสอบอย่างละเอียดแบบยิบยิบเลยนะคะทีนี้เดี๋ยวเราจะต้องขอเชิญนะคะสำหรับผู้ดูแลนะคะอู่สี AEY Body and Paint กับความละเอียดของในการวิเคราะห์งานการซ่อมงานเอาละค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาเชิญคุณไอซ์นะคะซึ่งคุณไอซ์เป็นผู้ดูแลอู่สีที่นี่นะคะและคุณไอซ์ก็ไม่ใช่ใครอื่นนะคะเป็นญาติของเอนี่เองนะคะตระกูลตัวอค่ะเชิญค่ะคุณไอซ์
สวัสดีครับคุณเอกครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ช ม ค่ะนะคะคุณไอซ์เป็นไงรถคันนี้เข้ามากี่วันแล้วเอ่ย
เมื่อวานเองครับ
เมื่อวานนะคะ
เข้ามาเมื่อวานคันนี้
แล้วตอนนี้ได้เจรจายังไงกับทางลูกค้าแล้วก็ทางประกันคะ
เบื้องต้นนะฮะเราตรวจเช็คนะฮะรายละเอียด list รายการอะไหล่ list รายการความเสียหายทุกอย่าง
ค่ะ
รวมๆ5หน้า61รายการนะครับ
61 รายการเลยอ่าฮะ
ใช่ตอนนี้เนี่ยทั้งหมดที่เรา list รายการมาแล้วนะครับแล้วก็โทรแจ้งลูกค้าเรียบร้อยนะครับทั้งในเรื่องของที่คุณเอ๋แนะนำเรื่อง
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
การคืนซากนะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็เรื่องของค่าใช้จ่ายค่าเสียหายต่างๆตรงนี้ซึ่งเราดูแลกับงานประกันนะครับแต่ว่าก็จะมีบางส่วนที่
ค่ะ อ่าฮะ
ประกันเขาอาจจะต้องเข้ามาตรวจอย่างละเอียดอีกทีเพราะว่าเคสนี้เป็นค่อนข้างชนมีหลายรายการที่มันต้องเปลี่ยน
อ๋อ
นะครับ อะไรก็
คือเราพยายามที่จะเน้นให้ลูกค้าได้เปลี่ยนด้วยถ้าอะไรตัวไหนที่มันซ่อมไม่ได้
สำคัญครับสำคัญมากสำคัญมากคือเราอยากจะให้ลูกค้าเนี่ยได้ถ้าตัวไหนที่มันซ่อมไม่ได้เนี่ยเราต้องเปลี่ยนแน่นอน
อ่าฮะ ค่ะ
นะครับ
และข้อสำคัญนะคะว่าอะไรเราใส่เป็นอะไหล่แท้ด้วย
แน่นอนคือ
อ่าฮะ
Mustang นะครับอะไหล่ที่จะสั่งเนี่ยแน่นอนต้องมาจากอเมริกา
ค่ะ
นะครับเราก็สั่งอะไหล่เนี่ยนำเข้ามาจากอเมริกานะครับเพื่อ
ค่ะ
โดยเฉพาะ Mustang อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าด้วยที่เราเนี่ยเจอ
ค่ะ
Mustang กันทุกอาทิตย์อยู่แล้ว เราก็ค่อนข้างจะชำนาญมากในการดูแล
ค่ะ
Mustang ถ้าติดตามในเพจเนี่ยจะเห็นว่าเราอัพ
ค่ะ
Mustang บ่อยช่วงนี้นะครับ
ใช่ นอกจาก Mustang แล้วนะคะของเรานะคะยังเป็นผู้ชำนาญการในเรื่องของการซ่อมนะคะตัวถังและรถยนต์ของรถยนต์นำเข้าทุกชนิดนะคะด้วย สีอะไรคะ
สีนกแก้วครับผม
สีนกแก้วอ้าวอันนี้นี่นะสีนกแก้ว AEY Body and Paint นะคะ
ครับ
และข้อสำคัญด้วยนะคะว่าคันนี้คือถ้ารถที่เป็นลูกค้าของเราเนี่ยเราจะได้ในเรื่องของความสะดวกนะคะรวดเร็วเพราะว่าลูกค้าเราหลายๆคนมีรถหลายคัน
ใช
บางคน่จำไม่ได้ด้วยนะคะว่าใช้ประกันของอะไร
ครับผม
นะคะแต่ถ้าลูกค้าที่ออกรถจากทางเราไปหรือลูกค้าที่ซื้อประกันกับเราไปเวลาเกิดอุบัติเหตุนะคะเรามีประวัติเอาไว้อย่างชัดเจนนะเพราะว่าลูกค้าบางคนเวลาเกิดอุบัติเหตุไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่ารถตัวเองประกันที่ไหนใช่ไหม
ครับ บางท่านใช่ครับ
ใช่แต่ว่าการที่แบบว่าให้เราได้ เก็บเกี่ยวแล้วก็ดูแลต่อเนื่องเนี่ยมันทำให้ลูกค้าได้รับความสะดวกสบายทีนี้วันนี้มีดีด้วยนะเดี๋ยวชมตอนท้ายนะเราจะมีว่าท่านใดสนใจอยากจะทำประกันนอกจากทำสีรถ
ครับ
AEY Auto Import เรายังเป็นผู้จัดจำหน่ายนะคะประกันภัยรถยนต์นะคะ ทุกเขาเรียกว่า
ทุกประกันชั้นนำเลยนะฮะ
ทุกประกันชั้นนำเลยนะคะค่ะสนใจยังไงนะเดี๋ยวทักเข้ามาเดี๋ยวจะฝากเบอร์โทรเอาไว้นะคะเช็คเบี้ยประกันกับเราได้นะคะแล้วก็
ครับ
เดี๋ยวมีราคาพิเศษสำหรับลูกค้าเพจคุณเอด้วยค่ะนะคะค่ะคุณไอซ์คะทีนี้ตรงนี้เนี่ยเห็นว่าตอนแรกเลยเนี่ยลูกค้า
ครับผม
ร้องมา ที่อยากจะขอ คืนทราบ
ใช่ครับใช่ใช่กรณีนี้แต่ว่าหลังจากที่เราตรวจเช็คความเสียหายแล้วนะครับก็ตามอย่างที่แจ้งครับว่าคันนี้เนี่ยทุนประกัน3
อ่าฮะ อ่า
ล้าน 3นะฮะแต่ว่าความเสียหายเบื้องต้นที่เราเช็คกันตอนนี้มันได้ประมาณ 1.2 ล้านบาท
อ่าฮะ
นะครับ
ค่ะเอาละค่ะทีนี้ยังไงซะเนี่ยเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวคุณเอ๋จะฝากคุณไอซ์นะคะ ในการเรื่องของการแนะนำของเรื่องการเคลมประกันหรือการจัดซ่อมของรถยนต์คันนี้กันเดี๋ยวตามคุณไอซ์เข้าไปดูกันเลยค่ะ
ครับ ได้ครับผมเดี๋ยวไปเจอคุณจรด้วยครับ
นะคะ โอเคค่ะตามกันเข้าไปเลยค่ะ
เชิญครับเชิญครับเราจะมาคุยกันเรื่อง Ford Mustang นะฮะที่ชนหนักเนี่ยนะฮะทั้งในเรื่องของการซ่อมแซมนะในเรื่องของการงานประกัน
ใช่ฮะ
ในเรื่องงานสีในเรื่องระยะเวลาคือทั้งโปรเจกต์ของงานนี้นะจะเป็นยังไง
ใช่ เบนไปทางขวาเลยฮะ
อ้าวโอเคเพราะผมเห็นแล้วล่ะผมเดินเข้ามา
ใช่ เนี่ยฮะ
อะไรเนี่ยจอห์น
มันหนักมากคุณไนท์
โอ้เดี๋ยวคันนี้ 5.0 ด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
คือเดี๋ยว Mustang เนี่ยมันจะมี
มีสองตัว
จริงๆมันมี3นะมันมี
สาม
2.3 ใช่ไหม
ครับ
2.3 ลิตรจริงๆมันมี
ฮะ
3.7 นะ
อื
แต่ว่ามันไม่ค่อยนิยมที่บ้านเรา
ม ฮะฮะ
มันจะกระโดดไปเป็นตัวท็อปของเขาเลยคือตัว 5.0
5.0เลย ฮะเท่าที่ได้คุยกับลูกค้าเบื้องต้นนะฮะลูกค้าเนี่ยขับรถอยู่บนมอเตอร์เวย์ฝนตก
ครับ
แล้วเบรกแล้วรถหมุนใช่ใช่ฮะ
อ๋อมันหมุน มันคืออาจจะเป็นเพราะถนนมันลื่น
ใช่ถนนลื่นครับ
คือแล้วด้วย 5.0 นะมัน
มันแรง
พลังมันเยอะ
ใช่
นะครับพลังมันเยอะเพราะคันเมื่อกี้ที่เรายืนอยู่ก็
ใช่ฮะ
5.0 นะ ที่เราคุยกันอยู่เมื่อกี้
5.0 เหมือนกันคันนี้ก็พูดตรงๆคือลงข้างทาง
คือ
นะฮะ
<laughs>
แต่ว่าซ่อมใกล้เสร็จแล้ว
คือต้องบอกครับท่านผู้ชมฮะ 5.0 อย่าไปล้อเล่นนะ
ใช่
คือผมเชื่อว่าลูกค้าทุกท่านเนี่ยคือโอเคขับขี่มั่นใจปลอดภัยแน่นอนกับรถปลอดภัยเพราะลูกค้าปลอดภัยนะ
ปลอดภัยไม่เป็นไรเลยฮะใช่ใช่
คันนี้เพราะว่าดูดิกระจกกระเจิกหน้าเนอร์
ใช่ฮะ อันนี้เป็นพี่จูนะครับช่างถอดประกอบช่างเคาะของเราหันหน้าทางนี้หน่อยหันมองกล้องยิ้มหน่อย
ดูทรงครับเนี่ย ทรงของเรา เห็นพี่จูตัวเล็กๆอย่างนี้นะครับเห็นตัวเล็กๆอย่างนี้เนี่ยรถพี่จูปั้มกระจุยมาหมดแล้วนะฮะไม่ต้องห่วง
ฮะ สังเกตดูว่า รถเนี่ยถ้ามองไปจากข้างหน้าเนี่ยฮะมันจะเสียทรงไปทางซ้ายเห็นไหมฮะ
อ๋อนี่มันเบ้เลยนะ
ซึ่ง ใช่ใช่มันจะเสียทรงไปทางซ้ายเลยพวกเหล็กซับนงซับในเนี่ยบางโคนเนี่ยเสียทรงหมดเลย
จอห์นลิสดูแล้วใช่ไหมรายการพวกนี้
ใช่ใช่ครับ60กว่ารายการ
60รายการอะไร
ใช่ครับ 60กว่ารายการอะไร
เดี๋ยวผมขอเรียกเซียนมาอีกคนหนึ่ง
ได้ฮะ
นะครับเดี๋ยวผมขอเชิญพี่ตู่ครับรบกวนนิดนึงพี่ตู่
สวัสดีครับผมบุญรัตน์สังกัมมณีนะครับเป็นผู้จัดการศูนย์ครับในส่วนรถ Mustang คันนี้นะครับชนมาได้รับความเสียหายค่อนข้างหนักนะครับแต่นะครับเดี๋ยวเรามีช่าง มืออาชีพนะครับ แล้วก็ได้ทำการจัดซ่อมนะครับไม่ว่าจะเปลี่ยนคัสซีหรือว่าดัดคัสซีดูรถคันนี้นะครับ คัสซีจะเบี้ยวเลยนะครับคัสซีจะเบี้ยวมากพอเบี้ยวมากครับทีนี้เรามีช่างพอมีช่างพับ
อืม
เราก็สามารถดัดได้นะครับคุณจรนะครับคัส
ใช่ครับ
ซีตัวนี้
อ่า
ค่อนข้างจะหนักนะครับผมชี้ให้ดูนะครับดัดได้นะครับแล้วมาดูคัสซีอีกข้างนะครับข้างนี้จะค่อนข้างเสียหายเยอะมากเลยนะครับ
อ๋อนี่ไงมันดุ้งไปเลยนี่พี่
ครับดุ้งไปเลยครับ
ใช่ใช่
พี่จูพอครับ ครับ ค่อนข้างเสียหายหนักนะครับถ้าช่างไม่ชำนาญการหรือว่าช่างไม่มีเทคนิคหรือว่าช่างไม่มีประสบการณ์นะครับ ไม่สามารถจะทำตรงจุดนี้ได้นะครับตัวนี้คือบังคับทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่เอาเครื่องมาตั้ง
อ่า
การใหญ่ครับ
อืม
ครับ ครับคุณจรดูนะค่อนข้างจะหนักนะครับคุณจรหนักมากครับ เราก็สามารถทำได้นะครับเราทำได้เลยครับ
อืม ฮะ
รถคันนี้ชนด้านหน้ามาเต็มนะครับพอชนด้านหน้ามาเต็มปั๊บด้านหลังฟาดนะครับฟาดทำให้ล้อหลังนะครับแม็กนะครับแม็กแต่งนะครับคุณจร
ใช่ครับล้อนิสครับ
ชี้แจงเรื่องแม็กหน่อยครับ
ครับก็คือ ล้อแม็กเนี่ยครับค่อนข้างที่จะเสียหายเยอะ2วงเนี่ยต้องเปลี่ยนแน่นอนนะครับ
ใจสลายเลยอันเนี้ย
เพราะว่ามันแตกแล้วลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนมาด้วย เพิ่งได้คุยกับลูกค้าเนี่ยฮะยางก็มีฉีกขาดมันอันนี้อาจจะมองไม่เห็นแต่ด้านในมันฉีกขาดนะฮะทีเนี้ยผมถามพี่ตู่หน่อยครับ
ครับ
เรื่องประกันอย่างเงี้ย
ครับ
มันมีขั้นตอนอะไรยังไงบ้างครับ
อ๋อครับผมตอนนี้นะครับเรา ได้ตรวจสอบให้ลูกค้านะครับตรวจสอบลูกค้าแล้วก็ขอเอกสารลูกค้าให้ครบนะครับ
อ่า ครับ
พอครบปั๊บเดี๋ยวเราทำการเสนอนะครับเราก็ไปขอพวก part number อะไหล่นะครับว่าราคาอะไหล่เท่าไหร่
อ่าฮะ อืม
ราคาทำสีเท่าไหร่ดัดคัสซีเท่าไหร่นะครับตรงจุดนี้นะครับแล้วเราทำการเราก็ถ่ายรูปทุกอย่างแล้วก็ส่งให้ประกันภัย
อื
นะครับให้เขาตรวจสอบเบื้องต้นนะครับ
ม ครับ
อาจจะมี สักใช้ระยะเวลาประมาณ3วันกว่าเขาจะอนุมัติ
อ่า
หรืออาจจะมีเจ้าหน้าที่เขามาดูนะครับคุณจร
ใช่ครับครับ
มาตรวจสอบในที่ บริษัทเรานะครับ
อ่ะ
ครับท่อไทเทเนียมทั้งเส้นนะครับค่อนข้างราคาจะสูงนะครับ
กี่แสน
อยู่ประมาณแสนกลางๆนะที่ผมเช็คไว้
อยู่ประมาณแสนกว่าบาทนะครับแสนกว่าบาทและทีนี้ประกันก็คุ้มครองนะครับในเมื่อ
เอาละเอาละ
อืม
ลูกค้ามาซ่อมรถที่เรา เราก็สามารถดูแลลูกค้า แบบว่าปิดจบได้เลยครับขับรถสภาพดีกลับบ้านนะครับทุกอย่าง
อืม
คันนี้ใช้เวลาเท่าไหร่
นะครับ คือคันนี้ถามว่าใช้เวลาเท่าไหร่ทำจริงๆอ่ะไม่นานนะครับแต่ต้องบอกก่อนคุณไหนคือเราสั่งอะไรจะนานนิดนึง
นั่นแหละอันนี้คือ
ใช่
ครับ
ประเด็นเลยนะ
นี่คือประเด็นเลย
ครับ
ประเด็นของเรา
ใช่ครับ
นะฮะ โอเคก็มีในเรื่องการสั่งอะไหล่
เพราะว่า กับ
ใช่ครับ
นะ
เพราะอะไหล่นี้เรานำเข้ามาเองนะครับเราสั่งเองจากเมืองนอกนะครับ
มันน่าจะอเมริกากับเม็กซิโกป่ะ
อเมริกาอย่างเดียวเลยครับ บาง part
เม็กซิโกบาง part ที่ผลิต
ใช่ครับส่
ใช่ครับ
วนมากจะเป็นอเมริกา
คือมัน American muscle แท้ๆเลยอ่ะ
ใช่ฮะ
ครับ
เชิญคุณบอลมาครับคุณบอลสวัสดีครับคุณบอล
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
โอ้
นี่
ครับ
โห
ชุดเหยียบดวงจันทร์หรือเปล่าเนี่ย
ใช่ครับผม
อ๋อชุดเหยียบดวงจันทร์
เดี๋ยว เอาไมค์ให้คุณบอลดีกว่า
สติกเกอร์ครับเป็นสีส้มแต่ตามจริงมันตัวถังมันจะเป็นสีเทาครับ
อ๋อเป็นสติกเกอร์ สีเนี่ยมันจะเป็นสีเทา
ดึงเลยดึงเลยอยากเห็น
เออ เอาเฮ้ย
เฮ้ยเป็นเทาแบบมี
ใช่
เฮ้ยแล้วถืออะไรมาด้วยอ่ะบอล
อันนี้คืออะไรครับบอล
อันนี้ไฟครับผม
รีโมทอะไรนี่
อันนี้ผมเป็นคนมีไฟครับ
อ๋อเป็นคนมีไฟ
คืออะไรเอาไว้ทำอะไรครับอันนี้เอาไว้ทำอะไร
อันนี้เอาไว้ประโยชน์ของมันคือเอาไว้ส่องสีครับส่องอย่างเช่นพวกเม็ดมุกพวก
อ่า
ข้างพวกเขียดสีต่างๆครับ
อย่างเงี้ยสีเนี่ยเวลาเราผสมเนี่ยครับมันมีขั้นตอนคร่าวๆยังไงบ้างกับจับสีเจ้า Mustang เพราะผมเห็นบอลเนี่ยผสมมาหลายคัน
เบื้องต้นคือเราก็ต้อง ดูเบอร์สีก่อนครับว่า
ดูที่ไหน
อ่า
ที่ไหนหนึ่งคือ Mustang จะดูที่ เล่มรถ
อ๋อมีอยู่ที่เล่มรถ
ครับ ใช่แล้วก็อาจอยู่
อ่า
ดูรหัสสีของเขา
ที่ตัว
ฮะ
ใช่ครับ
โอเคอยู่ตรงไหนที่นะเมื่อกี้บอกตรง
เขาจะบอก อยู่ตรงแผงท้าย
อ๋อแผงท้ายจะมี
แผงท้ายโอเค
แล้วก็ขึ้นมาสักสูตรสัก100 กรัม
อืม
แล้วก็มาพ่นแผ่นดูครับว่าที่เราพ่นมาเนี่ยมันจะเหมือนกับตัวรถมากน้อยแค่ไหนแล้วก็มาปรับเอาครับ
โอเค
อ
อ๋อื
ม
คือทางเราก็ใช้สีมาตรฐานระดับโลกอยู่แล้วครับ
เออ
อืม
ไม่ต้องห่วงเรื่องสีเพี้ยนสีไม่เพี้ยน
โอ้โห
อือหือ
นี่เตรียมมาดีมากจริง
ถามจริงถามจริงที่พูดมาถามจริง
เพราะผมเห็นพ่นมาทีเป็นสิบสิบแผ่นเลย เลือกกันอยู่นั่น
เราต้องเลือกแผ่นหนึ่งครับแผ่นที่ดีที่สุด
อ่า
แล้วความยากของมันอ่ะของมัสแตงแต่ละสีอ่ะ
อืม
เอางี้ถามก่อนสีไหนยากสุดมัสแตง
อืมอืม
ยากทุกสีครับ
ยากทุกสี
ความยากแต่ละสีไม่เหมือนกันครับ
อ๋อยากง่ายไม่เหมือนกัน
ครับผม
คือบอลเนี่ยชำนาญมากจริงๆนะครับที่ในการผสมสีคือเราเจอช่างผสมมาเยอะ
ฮะ
แต่บอลเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นคนที่ไฟแรงมากในการทำงานที่เจอนะอันนี้ชมแบบจริงจังเลยนะครับใน
อืม ฮะ
ครับผม
การทำงานแล้วก็ รถซุปเปอร์คาร์ที่เราทำกันทั้งหมดเนี่ยผสมจากช่างคนนี้เองบอล
ใช่
นะฮะโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องสีมีบอลอยู่เนี่ยอุ่นใจแล้วสวัสดีครับพี่ซัน
พี่ซันสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้ก็มือฉมังในการพ่นของเราเหมือนกัน
อืม
ครับ
Mustang คันนี้พี่ซันเห็นแล้วเนาะที่คุยกัน
ครับ ครับผม
ไหวป่ะ โดยรวมใช้เวลากี่วัน
ถ้าอะไรครบก็ประมาณถ้าอะไรครบถ้าของแท้นะครับก็ประมาณภายในประมาณ2 วันครับ
2 วันเสร็จเหรอเพราะ
คือ 2
ซ่อม2 วัน
ว่ามันเยอะ
วันเสร็จครับ
เสร็จมันเยอะมากเลยนะ
มากนะพี่
ครับผม
Mustang เนี่ยตั้งแต่ออกมาจากโรงงานเนี่ยสมมุติเราจอดเรียงกัน5คันเนี่ย ระหว่างร่องนะฮะร่องของกันชนถูกไหมพี่จูร่องฝากระโปรงพวกเนี้ย มันจะ
ลองไฟพวกนี้
ร่องไฟพวกเนี้ยมันจะไม่ค่อยแนบชิดมาจากโรงงานนะฮะซึ่งมันเป็นเรื่องปกติของ Ford Mustang เลยก็ว่าได้นะครับแต่ถ้ามาที่เราเนี่ย
เรา ต้องมาปรับแต่งให้มันสวยงามครับ
ช่างจูเขาทำได้เขาแก้ไขได้
จะแก้ไขให้หมดอะครับ
นะครับเหมื อน
จัดทุกคัน
ใช่เหมือนปรับพวกคิ้วเนี่ยให้มันแนบมากขึ้นนะฮะ
มันเป็นสวยขึ้นกว่าเดิม
ใช่
ละเอียดมาก
ละเอียดมาก
วันนี้คร่าวๆเนาะจอนเยอะพอสมควรในเรื่องขอ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ง Ford Mustang
detail เยอะ ครับ
คือจริงๆเล่าไม่จบหรอกเดี๋ยว
ใช่
เรามาอัปเดตกันไปเรื่อยๆนะครับ
ถูกต้องฮะใช่ฮะ
ซึ่งจริงๆอ่ะผมอยากจะคุยเรื่องนิดนึงก็คือว่า Ford Mustang เนี่ยมัน คือเราทำบ่อยมากช่วงนี้
บ่อยครับ
เจอทุกสัปดาห์
ใช่มีเข้ามาไม่หยุด
นะครับเราค่อนข้างที่จะ พอเราเจอบ่อยๆปุ๊บเรารู้ detail
อืม
นะครับเรื่องของ Ford Mustang เพราะฉะนั้นเนี่ยไว้ใจทีมงาน AEY Body and Paint ได้นะฮะในเรื่องของ
ใช่
Ford Mustang นะครับ
ใช่ฮะ
จริงอ่ะ
ใช่
ผมอ่ะคลิปหน้าเนี่ยไม่รู้จะเป็นไปได้ขนาดไหนนะ
อืม อ่า
ผมอยากจะพาไปดู พาไปรีวิวคู่แข่ง
ใช่คู่แข่งสำคัญเลยใช่ไหมฮะ
ตัวฉกาจเลยของ Ford Mustang เรา
ฮะ
นะแต่ว่าเจ้าของเนี่ยเขาห่วงมากรถคันนี้
อืม อ๋อคุณนายต้องขอให้ได้นะ
เรา เดี๋ยวผมจะลองมาดูคือมีคนมาจีบ
คุณนายต้องขอให้ได้ ฮะ
ไม่ใช่จีบเจ้าของนะจีบรถคันนี้เยอะมากแต่ผมจะลองไปขอเจ้าของเขาดูว่าเขาจะให้เราเนี่ยไป
เอาจิบรถจิบรถครับ <laughs> ครับ อ่าครับ ครับ
รีวิวรถเขาไหมนะครับ
อ่า
การที่จะทำรถนำเข้าได้นะคะ จะเปิดอู่สีรถยนต์นำเข้าได้นะคะ หัวใจสำคัญจริงๆนะคะ ที่ทุกที่ควรจะมีนะคะ นั่นก็คือ 1นะคะ ช่างที่มีคุณภาพ มีประสบการณ์ มีฝีมือนะคะ ต้องพูดเลยนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็สีมีคุณภาพ
ถูกต้องครับสำคัญมาก
เครื่องมือ
ต้องมีคุณภาพครับถูกต้องครับ
ต้องมีคุณภาพนะคะ
ต้องครบครับ
ใช่ ก็ถึงบอกว่าบางทีเนี่ยหลายที่อยากจะเปิดนะ หรือบางที่เปิดแล้วนะ มีเงินนะคะ บางทีทำไปแล้วเนี่ย งานออกมาไม่มีคุณภาพหลักๆเลยค่ะ พนักงาน
ถูกต้องครับ
ใช่ไหม แล้วช่างของเราแต่ละคนเป็นยังไง
โอ้โหสบายใจได้ครับ
ค่ะนะคะช่างของเรานะคะ ประสบการณ์แต่ละคนเนี่ยยาวนานบางคนยาวนานร่วม 30 ปีเลยนะคะ ก็คืออย่างที่ทุกคนทราบกันนะคะ ว่าเอ๋เนี่ยทำนำเข้ามา 20 กว่าปีแล้วนะคะ ก็จะมีพรรคพวกมีพันธมิตร มีลูกน้องนะคะ และลูกน้องเหล่านั้นก็กลับมาอยู่กับเรานะคะ เราจริงๆเลยบอกเลยว่างานของเรา พนักงานของเรางานคุณภาพและเราใช้สินค้าคุณภาพพร้อมด้วยเครื่องมือคุณภาพเลยค่ะ คุณไอซ์ละอันนี้อะไรคะเนี่ย
อันนี้ก็คือชุดหน้าครับของ Mustang คือมันเป็นชุดอะไหล่ที่เราทำการรื้อออกมาเพื่อตรวจเช็คนะฮะของคันนั้น
อ๋อค่ะ
นะครับ
คือต้องแยกอะไหล่ออกมาทุกชิ้นเพื่อในเรื่องของการตรวจเช็คอย่างละเอียดใช่ไหมคะ
ใช่ครับถูกต้องฮะ นี่เราก็มาเรียงกันเลยอย่างนี้
นี่เลยนะคะ ค่ะค่ะ
นะครับ ส่วนใหญ่น่าจะได้เปลี่ยนเยอะพอสมควรครับ
ค่ะ ก็อันนี้นะคะก็ทางเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่คอยประสานสำหรับตัวลูกค้าแล้วก็ประกันภัยให้ด้วย
ถูกต้องครับแน่นอนคือประกันภัยเนี่ยลูกค้าบางท่านอย่างที่คุณเอ๋บอกว่า
อ่าฮะ
บางทีบางคนลืมด้วยซ้ำคือเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่บางที ซับซ้อนหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามาหาเราคือไอ้เรื่องซับซ้อนเนี้ยง่ายเลยนะครับ
อ่าฮะ ค่ะนะคะซับซ้อนซ่อนรักเอ๊ะเหมือนใช่ไหม <laughs> ซับซ้อนเรื่องซับซ้อนไว้ใจคุณไอซ์ค่ะนะคะแต่เรื่องซ่อนรักก็ไว้ใจคุณไอซ์เช่นกันนะคะ
<laughs> ดูนะ อันนี้ไม่ใช่อันนี้เดี๋ยวทางบ้านผมจะมีปัญหานะครับ
เอาละค่ะไปดูตรงนู้นต่อเลยค่ะ
ครับ
ก็ยังไงเดี๋ยวเราฝากกันไว้ด้วยนะคะสำหรับศูนย์ AEY Body and Paint ของเรานะคะ ก็ท่านใดสนใจที่อยากจะเอารถมาเคลมประกันคือช่วงนี้เราก็มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยใช่ไหมคะคุณไอซ์
ใช่ครับ
นะคะถ้าเกิดว่ากรณีลูกค้าซื้อเขาเรียกว่าลูกค้าเนี่ยอยู่บ้านแล้วต้องการที่จะให้เราเนี่ยรับรถนะคะมา service มาเช็คหรือมาเคลมเล็กๆน้อยๆนะคะ
ครับ
บริการรับส่งรถนอกสถานที่
ครับ
ฟรี
ในเขตกรุงเทพปริมณฑลนะครับ
และปริมณฑล
ใช่ครับ
และถ้าต่างจังหวัดล่ะคะ
ต่างจังหวัดก็มีส่วนลดนะครับสำหรับค่ารถสไลด์ที่ไปรับนะครับ
20% ค่ะ
ครับผม
นะคะอันนี้ให้เลยนะคะแต่ว่าโปรโมชั่นนี้เรามีจำกัดเนาะ
ใช่ครับ
เราจะมีโปรโมชั่นในเรื่องของฟรีส่วนลดค่าสไลด์ 20% เนี่ยถึงแค่สิ้นเดือนนี้
ถูกต้องครับสิ้นเดือนกันยา
นะสิ้นเดือน 30 กันยายน 64 นี้นะคะแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะ
ครับ
ต่อประกันภัยเพื่อให้เราคอยดูแลเรื่องรถยนต์ด้วยนะคะก็สามารถโทรมาได้ที่นะคะขออนุญาตดูเบอร์ค่ะ 0881850441 นะคะและท่านใดสนใจนะคะที่อยากจะเอารถนะคะมาเคลมประกันภัยมาทำสีนะคะก็ โทรเข้ามาได้ที่เบอร์ไหนคะคุณไอ้อะดูเบอร์ <laughs> โอเค
ซูมดูได้เลยนะครับ 025774666 นะครับ 025774666 นะครับติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะฮะเบอร์มือถือนะครับผม 0924287666 นะครับผม นี่ครับข้างหลังดูได้เลยครับ
ติดต่อได้ที่เบอร์นี้นะคะแล้วก็ท่านใดนะคะที่อยากจะ ดูในเรื่องของการซ่อมรถหรือผลงานของที่ AEY Body and Paint รบกวนเข้าไปติดตามที่ Facebook นะคะ ชื่อเพจอะไรคะคุณไอซ์
ก็ www.facebook.com นะครับ /AEYbodyandpaint เลยครับ
ค่ะนะคะชื่อเพจนะคะ
นะฮะ
AEY Body and Paint นะคะ ซึ่งเป็นอู่สีมาตรฐานสากลของเอเองค่ะนะคะ ทุกท่านนะคะ
ครับผม
ยังไงก็ อย่าลืมอ๋อเมื่อกี้เราลืมบอกไปนะคะ ว่าถ้าเป็นเงินสดส่วนลดเท่าไหร่คะ
10%ครับ
ถ้าเงินสดส่วนลด 10% ด้วยนะคะ
ซ่อมเร็วด้วยครับ
ค่ะ ใช่ ยังไงอย่าลืมนะคะ เข้ามาติดตามกันเพิ่มเติมนะคะสำหรับ AEY Body and Paint ได้ที่เพจเมื่อครู่นี้บอกไปแล้วนะ
ใช่ครับ
วันนี้เราลากันเท่านี้ก่อนค่ะ มาอัปเดตกันให้ชม แล้วก็ฝากข้อมูลไว้ในเรื่องของการเคลมประกันภัยนะคะ
ครับผม
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชิวๆนะวันนี้ชิวๆ
<laughs>